ก็ โดนไล่นะครับเมื่อกี้โดนไล่ออกมา ผมเอามาแต่ใบเล่มเขียวนะครับ เอาแต่เล่มเขียวมาแต่ว่าไม่ได้เอาตัวใบตรวจสภาพรถมาด้วยนะครับ แล้วเขาว่าให้ เอาใบตรวจสภาพรถนะครับมาด้วยนะครับถ้าจะมาต่อพรบแล้วก็ภาษีของสแมัชของผมนะแล้วรถมันเกินสี่ปีแล้วเนาะก็ต้องเอาไปตรวจสภาพนะครับ แล้วก็เลยต้องพกทั้งเล่มเขียวแล้วก็ใบตรวจสภาพมาเพื่อที่จะมาต่อพรบกับภาษีนะครับแล้วทีนี้ผมลืมเอามา เอามาแต่เล่มเขียวนะครับ แล้วถ้าใครจะต่อพรบภาษีแบบถ้ามันเลยสี่ปีแล้วใช่ไหมครับ แกว่าถ้า ปีต่อไปก็ต้องไปตรวจอีกรอบนะครับแล้วก็เอามาต่อนะครับอย่างนี้นะครับ เป็นตรวจปีต่อปีนะครับหลังจากรถอายุประมาณสี่ปีขึ้นไปนะ โอ้โหผมพลาดเลยแต่ไม่เป็นไรเพราะว่าวันนี้ที่จริงก็จะมารับน้องนะครับพอน้องจะกลับบ้านค่ำ ก็เลยมาขี่รถเล่นด้วยนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับใกล้ๆกับ ราชมงคลพอดีเลยนะครับ ก็เดี๋ยวไป ราชมงคลต่อดีกว่านะครับเป็นมหาลัยเก่าผมนะครับผมเป็นศิษย์เก่าที่นั่นเดี๋ยวพาไปขี่รถเล่นในมอนะครับ พาชมบรรยากาศ มหาลัย แวะร้านอะไรมานะครับเลยได้เป็น ฝาดีโทน่ามาแทน <laughs> สวยดีนะ อันนี้เป็นงานเหมือนด้วยนะครับ สวยสวย นี่ครับก็จะถึงมหาลัยราชมงคลพังโคนแล้วนะครับ ขี่เข้าไปเล่นซะหน่อย อันนี้ก็เพิ่งจัดงานลอยกระทงไปมันมาเลยครับเห็นไหมครับ กระทงเต็มเลย ยังเก็บไม่หมดเลยเนี่ย คนน่าจะมาลอยเยอะเหมือนปีนั้นนะที่ผมยังอยู่นะยังเรียนอยู่ เออมีรถไฟด้วยครับดู ไม่ได้มานานแบบน่าจะมีสาขาใหม่เพิ่มเข้ามานะครับ เป็นรางรถไฟเลยครับโอ้โห รถไฟเล็กก็มี ขี่วนดูซะหน่อยแล้วกันนะครับ โหไม่ได้มานานมากเลยนะ ดูครับ เป็นรถไฟเลยนะ มีที่นั่งด้วยนะครับ รถไฟฟ้าเหรอมีเป็นเส้นไฟ เป็นเส้นสายไฟนะครับข้างบนเนาะ น่าจะรถไฟฟ้านะครับ นี่โอ้โห ทาสีใหม่ด้วยที่จริงเป็นสีเหลืองนะเนี่ย นี่ก็เป็นบ่อเลี้ยงปลาข้างหน้า ก็มาเรียนที่นี่ก็ประมาณสองปีกว่าได้นะครับ ตอนเรียนมันนานนะแต่พอจบมารู้สึกว่ามันเร็วดีเนาะ รถขายเครป นี่จะเป็นศูนย์อาหาร แวะกินข้าวซะหน่อยนะพอดียังไม่ได้กินข้าวเที่ยงเลย อันนี้เคยมีโซนิกมาหลุดใส่นะครับ <laughs> เรื่องเรา <laughs> โหดจัดอะ นี่ก็เป็นร้านกาแฟทุกทีสมัยผมเรียนมันไม่ได้เปิดนะถ้าจะไม่ผิดเนาะ มีหอประชุมใหม่เหรอ หอประชุมเก่าจะเป็น หลังคาสีเขียว อย่างอันนี้ก็จะเป็นสนามกีฬานะครับ อันนี้หอพักเก่าที่ผมเคยนอนนะ โรงอาหารเปิดไหมเนี่ย อ้าวเปิดอยู่นี่หว่าเดี๋ยวกินอยู่นี่แล้วกันนะครับ จอดไหนบ้างเนี่ย โอเค